สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ ยี่สิบ อันดับเกมเอาชีวิตรอดที่คุณสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนคุณก็ได้เหมือนกันนะ คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดหรือว่ากำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่เลยครับผม คือสิ่งที่คุณต้องการนะอยู่ในคลิปนี้แล้วนะจะมีเกมหลากหลายแนวให้คุณเนี่ยเลือกเล่นเลยครับผม ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนก็สามารถดูชื่อเกมหรือว่าการดาวน์โหลดเนี่ยคือสามารถดูได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะจะปักหมุดเอาให้ครับผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆครับผม โอเค let's go มาเริ่มที่เกมอันดับแรกกันดีกว่าครับผม เกมอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด Lost Future คือไม่ต้องงงเลยคือเกมในคลิปนี้เป็น ยี่สิบ เกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ถูกไหมแต่ว่าเกมนี่คือมันเป็นเกมมาใหม่นะคุณคือเกมมันน่าเล่นมากเลยนะ คือเกมนี่คือน่าเล่นมากแต่เราไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเพราะฉะนั้นเอาเกมนี้มาแถมให้เลยกันนะ คือเกมนี่คือมันน่าเล่นมากๆเลยครับผมแต่ว่าติดตรงที่ว่าเราต้องเล่นคนเดียวอะไรอย่างนี้เราไม่สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะ คือถ้าคุณชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดแต่ว่าไม่ติดตรงที่ว่าเล่นคนเดียวก็ได้อยู่แล้วเล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันก็แต่ถ้าคุณไม่ติดเรื่องนี้ก็เอาเกมนี้ไปเล่นได้เลยครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ คือภายในเกมเนี่ยคือคุณสามารถเล่นในเรื่องได้ครับผมแต่เราจะได้ต่อสู้กับเหล่าผีซอมบี้ต่างๆมากมายเลย จะมีพวกบอสต่างๆด้วยและซอมบี้นี่คือโหดมากๆเลยครับผมเราต้องตามหาของเราของกินต่างๆเพื่อทำให้เราเอาชีวิตรอดต่อไปได้ด้วยนะเพราะงั้นเอาเกมนั้นมาแถมให้สำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเล่นนะ เกมอันดับที่ ยี่สิบ Sailor's Odyssey ถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เอาชีวิตรอดในเกาะร้างก็นี่เลยครับผม ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดกับเหล่าผีซอมบี้เหล่าซอมบี้โจรสลัดเด้อดาวโครงกระดูกอะไรอย่างงี้ คือเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็อยู่ต่อไปให้ได้อะไรอย่างงี้นะ แน่นอนเราสามารถสร้างบ้านครอบของได้ครับผม เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ สิบเก้า Lego Cube ถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนว Minecraft หรือว่าชอบ Lego อยู่แล้วก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะ คือแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดครับผมแต่เราสามารถสร้างบ้านครับของหรือว่าหาของได้ตามแบบตามสไตล์เกมแนวเอาชีวิตรอดเลย ซึ่งเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ คือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลย คือโลกในเกมนี้จะลงไปคล้ายโลกสี่เหลี่ยมแต่ว่าก็ผสมผสานกันแนวเลโก้อะไรอย่างนี้คือเอาไว้ต่ออะไรอย่างนี้ได้นะ ซึ่งสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่เลยครับผมคือเราสามารถสร้างโลกในแบบที่เราต้องการได้ คือจะมีของให้เราสร้างนะคือเยอะมากๆเลยนะเพราะงั้นสำหรับใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่า เกมอันดับที่ สิบแปด Life After ก็ผม ถ้าคุณในชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดแล้วบอกว่าเนี่ยยังได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้มีแต่เรื่องแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ด้วยก็ดีเลยก็ผม ซึ่งเกมก็คือแน่นอนเป็นเกมภาษาไทยด้วย คือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้ก็ผม คือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ คือแบบเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ และที่สำคัญในเกมก็คือภาพสมจริงมากๆก็ผม จะมีลูกเล่นเยอะและจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆเลย ซึ่งภายในเกมก็คือจะเต็มไปด้วยซอมบี้ครับผม คือแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูง ซอมบี้ให้ได้นะเพราะซอมบี้ในเกมนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ดุมากๆเลยครับผมซึ่งไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียวแต่ว่าถ้าเราเบื่อแบบต่อสู้ซอมบี้แล้วอะไรอย่างงี้ก็จะมีพวกโหมด พี วี พี อะไรอย่างงี้ให้เราเนี่ยต่อสู้ได้ด้วยนะคือแบบต่อสู้กับเราเพื่อนคนอื่นอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นสำหรับใครอยากได้เกมแนวชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็สามารถเล่นนานๆได้ก็หนีแล้วก็ผมเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้หากเพื่อนในเกมก็ยังได้เหมือนกันนะเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผม เกมอันดับที่สิบเจ็ด Path of Titans ครับผม ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยโอ้เนี่ยไม่อยากเป็นมนุษย์แล้วอยากเป็นไดโนเสาร์ <laughs> ก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งในเกมนี่คือจะน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าในเกมนี้จะให้คุณเนี่ยลองสวมบทบาทเป็นไดโนเสาร์อะไรงี้นะว่าไดโนเสาร์ใช้ชีวิตยังไงหรือว่าเอาชีวิตรอดยังไงอะไรงี้คือแน่นอนในเกมนี้จะมีพวกนักล่าต่างๆ มากมายแล้วก็ผม คือเราสามารถพัฒนาตัวละครได้ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มหรืออะไรงี้ เพื่อทำให้ตัวละครของเราเนี่ยแข็งแกร่งก็ผมเราจะได้ต่อสู้กับคนอื่นได้อะไรงี้นะ จะมีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์มากๆก็ผมคือเราสามารถเล่นตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้เลยนะ ซึ่งภายในเกมมันคือค่อนข้างสมจริงนะ ถ้าชอบในเกมเราสมบทบาทเป็นไดโนเสาร์อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยคือแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้นะ ถ้าเบื่อการเป็นมนุษย์แล้วอยากเป็นไดโนเสาร์ดูบ้างก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนนะ เกมอันดับที่สิบหก Downlands ครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่มาแรงเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องมากๆเลยครับผม คือถ้าชอบในเกมเราผจญภัยก็นี่เลยน่าจะเหมาะนะ เพราะในเกมนี่คือเราสามารถผจญภัยใน map ที่กว้างใหญ่ได้ครับผม คือเราสามารถขี่ม้าไปสำรวจ map ได้ ซึ่งภายในเกมนี่จะมีเหล่าบอสต่างๆ มากมายให้เราได้ต่อสู้ครับผมเอาลงไปแค่แนวที่มีเรื่องด้วยในเกมนี้เราก็ต้องกอบกู้หมู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ด้วยครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีของให้เรา craft ต่างๆ มากมายและผมแน่นอนเกมนี่คืออย่างที่บอกเราสามารถขี่ม้าแล้วก็สำรวจเมืองต่างๆได้อะไรอย่างนี้นะ คือถ้าเราเจอแบบนั้นคือเราสามารถทำอีเวนต์หรือว่าต่อสู้ได้เหมือนกันครับผม เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลย คือแน่นอนเกมนี่คือจะมีของ craft ต่างๆ มากมายและผมเราสามารถต่อสู้หรือว่าเอาชีวิตรอดได้นะ ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดแล้วก็ผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายและผมแล้วก็ภาพสวยด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนนะ เกมอันดับที่ สิบห้า Compete Battle Royale ถ้าใครชอบในเกมแนวชีวิตรอดหรือว่าคุณเนี่ยอยากได้เกมแนว Battle Royale อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นต่างๆ มากมายที่เราสามารถใช้ได้ครับผมคือน่าสนใจมากๆเลยเกมนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมแนว Battle Royale คือเราต้องเอาชีวิตรอดครับผมเราต้องเอาชีวิตรอด ให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะแต่เราจะชนะนั่นเองอย่างที่บอกเกมก็คือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลยนะ เราสามารถมาใช้ในการเสริม skill play ของเราได้ครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นด้วยสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะน่าเล่นมากๆแล้วก็ผมแล้วก็ภาพสวยอีกด้วย เกมอันดับที่ สิบสี่ Fading City ถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวชีวิตรอดภาพสวยแล้วก็อยากได้เกมแนวชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงผีดิบซอมบี้ก็ นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนอันดับแรกต้องบอกกันว่าเกมนี้คือเราสามารถเล่นคนเดียวได้ เล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันครับผมซึ่งในเกมนี้คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่นะคือแน่นอนสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องก็เกมนี้เนื้อเรื่องก็มันมากๆเหมือนกันนะเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆเลย ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือจะเต็มไปด้วยเหล่าเป็นเด็กซอมบี้แล้วก็จะมีเหล่าบอสต่างๆ มากมายแล้วก็ผมคือเหล่าบอสเนี่ยคือตัวใหญ่มากๆเลยนะคือแน่นอนเราก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถ craft ของสิ่งของต่างๆได้ด้วยครับผมเป็นเกมที่มันมากๆเลยนะ ถ้าคุณในชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดจากฝูงเป็นเด็กซอมบี้ก็นี่เป็นหนึ่งในเกมที่น่าสนใจมากครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะมีระบบเครื่องแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นไหนครับผม เกมอันดับที่ สิบสาม Project Star Seer ซึ่งเกมนี่คือเหมาะสำหรับคนที่บอกว่าเนี่ยเกมเอาชีวิตรอดมันน่าสนใจก็จริง แต่ว่าอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวมากกว่าก็นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวแล้วครับผมไม่ใช่แค่ดาวเดียวคือเราสามารถสำรวจดาวได้ด้วยซึ่งแน่นอนคือภายในเกมก็คือจะเต็มไปด้วยเหล่าสิ่งของเหล่าพื้นที่หรือว่าเหล่าสัตว์ต่างๆมากมายที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนแต่อะไรอย่างนี้นะจะมีสิ่งของตื่นตาตื่นใจมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือสิ่งของต่างๆคือเราสามารถสำรวจได้ในเกมนี้นะอย่างที่บอกเกมก็คือเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดคือเราสามารถสร้างบ้านหรือ craft ของต่างๆได้ครับผมไม่ต้องกลัวเหงาเลยเพราะเกมคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยคนเดียวก็มันในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยครับผม เกมอันดับที่ สิบสอง Ark Survival Evolved ซึ่งเกมนี่คือเอามาสำหรับคนที่บอกว่าเนี่ยอยากเล่นเกมแนวชอบสักเกม แต่ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็หนีเลยครับผมเอาเกมนี้ไปเล่นได้เลยนะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมตำนานสุดคลาสสิกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่ามาลงมือถือแล้วแต่ว่ากราฟิกก็ยังหนักหน่วงอยู่นะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ครับผมคือเราสามารถเปิดโหมดเล่นคนเดียวได้เลย แต่ว่าถ้าใครบอกว่าไม่เอาอยากเล่นกับเพื่อนมากกว่าหรือว่าจอยห้องเล่นกับคนอื่นก็ได้เหมือนกันครับผมซึ่งเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์ต่างๆมากมายแล้วครับผมเอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์อะไรงี้นะซึ่งแน่นอนเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ แต่ต้องบอกว่าถ้าจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่แรงแล้วก็มีสเปคระดับหนึ่งนะเพราะเกมมันคือกราฟิกค่อนข้างหนักครับผมสำหรับใครสนใจหรือว่าชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดที่ภาพสวยจัดจ้านก็นี่แล้วครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ สิบเอ็ด Dead by Daylight Mobile มาในเกมเอาชีวิตรอดแนวฆาตกรกันบ้างนะ ซึ่งสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวฮาเล่นกับเพื่อนมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้มีตัวละครคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งเราสามารถเล่นตัวละครที่เราชอบได้ ต้องบอกว่าการเล่นกับเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลย คือจะแบ่งเป็นสองฝ่ายก็ผม คือฝ่ายฆาตกรกับฝ่าย Survival นะสำหรับใครที่เล่นเป็น Survival ก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้ แต่ว่าเราก็ต้องปั่นไฟด้วยนั่นคอยช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้ ต้องคอยเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้ แต่ว่าสำหรับใครที่เล่นเป็นฆาตกรก็ต้องตามล่าเหล่า Survival ก็ผม <laughs> ซึ่งจะมีฆาตกรหลายตัวมากให้คุณเนี่ยเลือกใช้นะคือเราสามารถตามล่าเหล่า Survival ได้อะไรอย่างนี้คอยขัดขวางไม่ Survival เอาชีวิตรอดต่อไปได้อะไรอย่างนี้นะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเชเน็ตนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่สิบ Earth Revival ก็ผม ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดแบบแนวยุคอนาคตก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่านี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือถ้าเพื่อนๆเล่นเกมมาชีวิตรอดอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้เกมแนวที่มันล้ำยุคหน่อยมีลูกเล่นเยอะแล้วก็มีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะเนี่ยนี่เลยก็ผม นี่เป็นเกมยุคอนาคตนะคือจะมีของเล่นที่ล้ำยุคมากๆก็ผมให้เราเนี่ยเล่นเยอะมากๆเลยซึ่งแน่นอนก็จะมีพวกเหล่าเอเลี่ยนจะมีเหล่า monster ต่างๆมากมายก็ผมไม่ใช่แค่ตัวเล็กๆนะคือตัวใหญ่มากๆก็ผมเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วคือด้วยความที่เกมเป็นเกมแนวชีวิตรอดเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดเลย แต่ว่าเกมนี่คือจะมีลูกเล่นคือน่าสนใจมากๆเลยนะคือเราสามารถเรียกเนี่ยรวมชุดเกราะได้ด้วยครับผมเจ๋งมากๆเลยนะถ้าเพื่อนชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นนานๆได้ก็นี่นะครับผมลูกเล่นเยอะและเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วครับผม เกมอันดับที่ เก้า Auroria A Playful Journey ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวชีวิตรอด แต่ว่าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวชีวิตรอดในต่างดาวมากกว่าก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมมันคือจะเป็นเกมแนวชีวิตรอดที่ล้ำยุคมากๆเลยนะ แล้วก็ภาพก็สวยด้วย นี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆแล้วครับผม แน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็มันอยู่แล้ว แต่เกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผม ซึ่งแน่นอนภายในเกมคือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้แต่ของแต่ละอย่างนี่คือล้ำยุคมากๆเลยนะอารมณ์คล้ายเกมยุคอนาคตเลยครับผม จะมีพวกเมืองต่างๆ จะมีพวกเหล่าดวงดาวต่างๆให้เราเนี่ยไปสำรวจด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องชนะนะ เกมอันดับที่ แปด Last Island of Survival ครับผม ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวชีวิตรอดที่มันๆก็นี่เลยครับผม แต่สำหรับใครที่หัวร้อนง่ายก็ ไม่แนะนำเกมนี้นะ ซึ่งเกมมันคือแน่นอนเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆ ได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการแล้วครับผม จะมีของให้เรา craft เนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเราสามารถฟาร์มของตามเมืองร้างต่างๆได้ครับผมเราต้องเอาชีวิตรอดแบบเต็มรูปแบบเลย ซึ่งภายในเกมนี้ที่อันตรายที่สุดก็คือเหล่าผู้เล่นคนอื่นนี่แหละครับผมบ้านเราอาจจะพังได้เพราะโดนปล้นอะไรอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ได้เกมแนวชีวิตรอดแต่เราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้เล่นคนอื่นมากกว่าก็นี่เลยครับผมแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะไปดูกับเครื่องแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยไปเกมออนไลน์ต้องเฉลิมนะแต่เครื่องไม่ได้ครับผม เกมอันดับที่ เจ็ด Survival Legends ครับผม คือถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่ว่าไม่กินกราฟิกมากก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมนี่คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าผู้ดิบซอมบี้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่เราต้องเอาชีวิตรอดซอมบี้อยู่แล้วก็นี่เลยครับผม เพราะในเกมนี่คือจะมีเหล่าซอมบี้ต่างๆ มากมายเลยครับผมแต่ว่าเกมนี้จะไม่กินกราฟิกก็ตาม แต่ว่านี่เป็นเกมที่มันดุเดือดมากๆเลยนะสำหรับใครที่มีประสบการณ์กลางก็เอาเกมในเครื่องไว้ได้เลย เอาได้คนเดียวก็ได้เกมนี้ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถแข่งกับคนอื่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมออนไลน์ทุกที่ไหนครับผม เกมอันดับที่ หก Fortnite Mobile ครับผมมาในเกมเอาชีวิตรอดให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายกันบ้างนะ ซึ่งต้องบอกว่าในเดิมทีเนี่ยเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ลงมือถือแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่อลังการมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกม Battle Royale คือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายแต่เราก็จะชนะนั่นเองนะ ซึ่งภายในเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมแน่นอนเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งตอนนี้คือมามาหลายซีซั่นนะครับผมสำหรับใครผมนี่ร้อยเข้า store ไทยตอนนี้ต้องบอกเราว่าตอนนี้คือเพื่อนเนี่ยสามารถโหลดได้แล้วนะคือไม่ต้องรอให้เข้า store ไทยก็ผมตอนนี้คือเล่นได้แล้วนะซึ่งแน่นอนเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเสนอครับผม เกมอันดับที่ห้า Dark and Light ก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่แต่ว่าถ้าเพื่อนบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวชีวิตรอดก็จริงแต่ว่าอยากได้เกมแนวชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดในยุคเก่านู่นเลยอยากได้เกมแนวชีวิตรอดแบบยุคในตำนานนู่นเลยก็นี่เลยก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีเหล่าสัตว์ต่างๆมากมายแล้วก็ไม่จะเป็นมังกรต่างๆอะไรอย่างงี้คือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรอย่างงี้นะซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถฟาร์มของแบบเต็มรูปแบบได้ผมเราสามารถสร้างบ้านฟาร์มของต่างๆได้จะเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยก็ผมไปในเกมเราสามารถต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆมากมายแล้วผมเป็นเกมที่มันมากๆเลยนะความเจ๋งของเกมไม่คือจะมี skill ให้เราเนี่ยใช้ด้วยก็ผมอารมณ์ไปคล้ายเกม เอ็ม เอ็ม โอ เอาชีวิตรอดอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครสนใจในเกมนี้แน่นอนว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยก็ผมเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะถ้าใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉน็นะ เกมอันดับที่สี่ Rain Lost Island ก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่เกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยมาจะไปฟอร์มอื่นเหมือนกันก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คืออลังการมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีอาชีพให้เราเล่นเล่นอารมณ์คล้ายสายอะไรอย่างงี้เราสามารถเล่นได้ก็ผมแต่ละสายก็จะมีความสามารถหรือความพิเศษต่างๆออกไปนะซึ่งเกมนี่คือเป็นเกม Battle Royale คือเราต้องเอาชีวิตรอดให้เรารอดเป็นคนสุดท้ายก็ผมอะไรอย่างงี้อารมณ์คล้ายเกม พี ยู บี จี อะไรงั้นแหละแต่ว่าเกมนี่คือจะมี skill ให้เราได้ใช้ด้วยนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธต่างๆมากมายแล้วผมต้องบอกว่าเกมนี่คือความมันก็คือ skill เลยก็ผมเราสามารถต่อสู้แบบมันดุเดือดเลยนะแบบ skill เนี่ยตุ้มตามเลยก็ผมต้องบอกสำหรับใครจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งนะภายในเกมมันก็จะมีลูกเล่นเยอะก็ผมแล้วก็ภาพสวยมากๆด้วยแน่นอนเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องเสนอครับผม เกมอันดับที่สาม DokeV ก็ผมมาในเกมเอาชีวิตรอดแบบผจญภัยกันบ้างนะซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะได้ผจญภัยในโลกกว้างครับผมคือเราจะได้ออกล่า monster ต่างๆอะไรอย่างนี้เราสามารถจับมาเป็นคู่หูของเราได้ด้วยอะไรอย่างนี้ซึ่ง DokeV แต่ละตัวที่เราจับมาเนี่ยคือจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายด้วยคือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้คือถ้าเราจับมาได้เนี่ยก็จะเป็นเพื่อนของเราอะไรอย่างนี้นะแต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องต่อสู้กัน <laughs> นี่เราต้องใช้ความแรงกว่าจะเป็นเพื่อนกันนี่ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรเราทำเยอะก็ผมคือจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราได้ทำด้วยต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยอลังการมากๆเลยนะคือเราเล่นเยอะก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนว่าจะมีหลากหลายระบบให้เราเนี่ยเล่นมากๆก็ผมแต่ไม่แน่ใจว่าเกมเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่านะแต่ว่าเห็นเกมนี้น่าสนใจมากๆก็เลยเอามาให้นะถือว่าอัปเดตให้กันนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหมนะ เกมอันดับที่สอง Garena Undawn ก็ผมถ้าพูดในเกมเอาชีวิตรอดก็ต้องพูดถึงเกมนี้ใช่ไหมซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆแล้วผมเป็นค่ายของ Garena นะซึ่งในเกมนี่คือแน่นอนอันดับแรกเนี่ยคือสบายใจได้คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็สนุกก็ผมเคยในเรื่องของเกมนี่คือเข้มข้นมากๆเลยนะเป็นเกมภาษาไทยด้วยเราสามารถเล่นนานๆได้ครับผมแต่บอกในเกมคือแน่นอนเล่นคนเดียวก็สนุกอยู่แล้วแต่เรายังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมคือเล่นกับเล่นคนอื่นได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะซึ่งเกมนี่คือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์เกมมาชอบเลยครับผมแล้วเป็นเกมที่ภาพสวยอลังการมากๆเลยซึ่งภายในเกมคือจะมีเหล่าซอมบี้ต่างๆมากมายเลยแล้วก็ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ด้วยนะลูกเล่นเยอะมากๆครับผมเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้หลากหลายรูปแบบแล้วครับผมสำหรับใครชอบในเกมเราชอบที่มีระบบของเครื่องแล้วก็ภาพสวยก็นี่เลยเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่หนึ่ง Arena Breakout ครับผม ถ้าพูดในเกมเอาชีวิตรอดก็หนึ่งในนั้นก็ต้องติดเกมนี้บ้างใช่ไหมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆอีกเกมนึงครับผม ซึ่งเกมนี่คือเราไปค่ายเกมแนวที่เราสามารถเอาชีวิตรอดในสมรภูมิได้นะ คือถ้าพูดง่ายๆก็คือเพื่อนๆสามารถเข้าไปในแมตช์นั้นได้ คือในเกมนี่คือจะมีแมตช์ให้เราเล่นครับผมเราสามารถเริ่มแมตช์ได้ และเราสามารถเตรียมของที่เล่นในแมตช์นั้นได้นะ คือเราสามารถเข้าไปฟาร์มของต่างๆได้อะไรอย่างงี้ ถ้าเรารอดชีวิตกลับมาเนี่ยของที่เราฟาร์มได้มาเนี่ยก็จะเป็นของเราครับผม แต่ว่าถ้าเราตายในแมตช์นั้นก็ของที่เราเตรียมไปก็จะตกหมดครับผม รวมทั้งของที่เราฟาร์มได้ก็จะหายหมดเลยนะ ซึ่งนอนเกมเนี่ยคือเราสามารถฟาร์มของแล้วก็ซื้อขายต่างๆได้ก็ผมเป็นเกมที่แต่งอาวุธปืนได้หลากหลายรูปแบบเลย เราไปค่ายเกมเราฟาร์มของอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ถ้าตึกง่ายๆก็ลงไปค่ายเกม WarZ อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนก็ผมเล่นกับเพื่อนได้ด้วย โอเคคลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยหรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คุณสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูครับผมแต่ว่าถ้าบอกว่านี่อยากได้เกมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาคือสามารถกดดูคลิปเราไปได้เลยเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะซิวกันมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปเราไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ